สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปช่วยวอลแคน EP เจ็ด นะครับอ่าตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงของการ test clan นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอน test เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมผ่านแล้วนะครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน TalkTalk แล้วนะครับแต่ยังไม่เปิดเสียงส่วนมากน้องๆเขาจะเป็นแบบเด็กกันเลยนะฮะ <coughs> โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
โย
โหมีการโย่ด้วยเย็ดแค่
เนี่ยคนนี้อยู่ในท้องไหมเนี่ยยีเนี่ย
หืมอะไรนะ
เออเขาก็บอกเหมือนกันแหละว่าพี่อ่ะ
อ่า
อ๋อ
เออนั่นแหละอู้
เอาอ่ะ
เอ้ยคนหนึ่งอ่ะ
อ่าอ่าอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยวต้องตามไปก่อนน้องเขาบอกจะไปบอลแคนแล้ว
ครับ
เคครับเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่าเป็นเด็กทั้งนั้นเลยนะฮะ test เข้าเข้ามาแล้ว ไอหญิงก็มานะฮะคือตัวที่ผมมาเล่นเนี่ยคือยืมน้องมานะฮะยืมน้องใน Facebook มานะครับมาเล่น สองตัวเลยก็คือไอตัวหญิงไอตัวไอหญิงมันเล่นตัวนี้นะครับ ตัวผมก็เล่นตัวสองเพชรนะครับไอหญิงเล่นสองดอก
อย่างเหมือนพี่อันนั้นเลยอ่ะ
นั่นไงเอาอีกแล้ว
เออเคทีแปด
เอา
เออ
เสียงเหมือน
แล้วอีกคนก็เสียงเหมือนพี่หญิงด้วย
อ๋อ
เตะดิ โอ้แต่
อ่ะตอนนี้นะครับก็จะได้เข้ามาสู่ในช่วงของการ war clan แล้วนะครับเดี๋ยวน้องลองต้องรอให้ทีมนู้นกดก่อน มาเดี๋ยวกดกดเข้าเลยแล้วกัน กดเข้าไปเลย แล้วว่า war clan ตาแรกเนี่ยขอประเดิมด้วยการแบบว่ายิงได้ได้ไหม คือผมเอาเนี่ยตอนนี้เวลาประมาณสักเก้าโมงได้นะผมเก้าโมงเช้านะครับ คือผมแม่งยังไม่แบบ ได้ยังไม่ได้นอนเลยบอกเลยว่ายังไม่ได้นอนแล้วเหนื่อยมากนะครับก็น่าจะ น่าจะแบบยิงไม่รู้ว่ายิงได้หรือเปล่า โอ้ไปแล้วสมองสมอง <laughs> ก็กดคลิกยิง อ่าปาแล้วไปไม่รู้ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่ากันไว้ก่อนนะฮะ โอ้ยิงไม่โดนเลยโอ้โห จบแล้วผม อยู่ไหนเฮ้ยหลังหรอก ผมยิงไม่ได้เลยโอ้โห จบเลย ไปแล้วผมว่าผมเหนื่อยมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาดู ไอ้น้องเขาเดี๋ยว เอาน้องเขาเอาเว้ย เรียบร้อยเลย เอาว่ะเอาเรื่องว่ะไอ้หญิงเอาเรื่องว่ะเฮ้ย บางทีไม่รู้ว่าได้ยินเสียงน้องพวกเขาหรือเปล่าเสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวลองปรับเสียงเกมก่อน
พวกมึงปิดผมเหรอ
อยู่ที่ยี่สิบดีกว่า
ตอนน้ำหาย
โอเค เอาทำไมวาร์ปกันวะเนี่ย อ้าวพวกน้องเปิดพกด้วยเหรอเนี่ย
ครับครับ
เอาเลย
อ่าครับครับครับเขาบอก อ่าเอาทำไมโอ้โหสายค้างนี่ว่ะเฮ้ยเน็ตบ้านไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย จบแล้ว
โอ้ เออ
เก่งกลาง
<laughs> เฮ้ย เนี่ยค้างโหดอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเลือดลด เลือดลดโหดมาก ไม่ได้ว่ายิงได้เปล่าเหนื่อยนะเนี่ย ไม่มีสติสตังในการเล่นเกมเลย เหนื่อยวะเฮ้ย เอาเอาวะเอาละฮะไอ้ยิงยิงได้วะ โอ้โหตายเลย เหนื่อยผมว่าผมเล่นอันนี้เดี๋ยวเล่นคิดเดี๋ยว ผมไม่ไหวกับอาการเล่นอักนะครับไม่มีสมาธิในการเล็งเลย มาไปต่อดิไปลองไปเล่นยาวเดี๋ยว เล่นยาวจะยิงได้ปะเนี่ยเฮ้ย มันวิ่งเฮ้ยเห็นเขาเขาวิ่งมาแล้ว ผมจะแตกปะเนี่ยเฮ้ย เล่นเร็วเลยไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าอยู่ไหนฮะ ข้างบนเลยเห็นแวบๆปาระเบิดเช็ค
เทปเออะ
โดนนะฮะหมายความว่าอยู่นี่ เอ้า โอ้ตายแล้ว โอ้โห เอ้ายิงไม่ได้ไอ้ สามแยกไม่ไหวหรอกเกือคนเดียว สายวาร์ปด้วย แล้วผมก็ยิงไม่ได้ด้วยเหนื่อยฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วมุแล้วแบบเป็นนอนติดต่อกันหลายวันนี่บอกเลยว่าเหนื่อยมาก โอเค แต่ตานี้กาก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ช่วยไม่ได้จริงพี่เหนื่อยเหนื่อยมาก เอาใหม่ดิตั้งใจตั้งใจ หายใจเข้าลึก จะไหวไหมเนี่ย <coughs> ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผมจะผมจะใจเย็นผมจะผมจะไม่ค่อยผมจะ ตั้งสมาธิ เอาแล้วฮะ มา ยิงดานอย่างนี้ นี่
เนี่ยครับ
จบแล้ว
เฮ้ยออกไปได้ไง
โอ้ระเบิดไม่ถึงอีกชิบหายแล้ว เขามีการปาระเบิดปิดทางไว้หมายความว่าน่าจะยืนดัก โอ้โหดีนะฮะ อือหือ พอยิงได้ไหมไม่ได้นะครับอยู่หน้า A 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 ตัวท้ายขึ้น B บักแล้ว มีบักเข้า B หรือเปล่าบาง A คนหนึ่งอะ เออสวยงาม เย็ดเคเอาเรื่องว่ะ ฮะโอเคผมก็ช่วยยิงได้นิดนึงนะครับ ไม่ได้มากเลย ดูทีมดิ โหทีมนู้นนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยผมบอกเลย แต่ละคนนี่มันแม่นกันทั้งนั้น โอ้โหยิงมาแล้ว อยากปาแล้วเปิดสูตรได้ปะเห็นรูตรงนั้นเนี่ย จะยิงได้ไหม อือหือ มาผมว่าถ้าผมแจ้ได้ก็ปาระเบิดสวนกลับมาอีก
ไอ้มือระวัง
เอาวะเฮ้ยมีการวางแผนนะเห็นเห็นขา ยิงโดนนิดนึง ถอยออกมามาหญิงวิ่งเอ้ยอันนี้แฟดนี่ว่ะ ปาแฟดก่อนแล้วกันนะฮะ อืม ระเบิดมา ผมว่าผมน่าจะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าเร็วนี่น่าจะโอเคไหม
ไอ้ด้าทำไมซนแบบนี้
โอ้โหเรียบร้อยเลย เหลือคนเดียวนะครับ เมื่อกี้น้องเขาเป็นไรวะ
ไอ้ด้า
ชิบหายแล้ว โรค โรคไม่ได้หลับไม่ได้นอนติดจากผมหรือเปล่าวะเนี่ย เหวอมันหมดแล้ว มาไอหญิงตามมา เอาไว้เฮ้ย เฮ้ยปาระเบิดไปโดนไหม ไม่โดนเว้ย ผมว่าไงนั่นไงยิงไม่โดนอีกตายผมตาย โอ้โหมันมาดักหลายทางนะครับ สู้ไม่ไหว โอ้ยเอาเว้ย มาดูไอ้หญิงก่อนดีกว่า หญิงไหวไหมหญิง บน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 มีบนมีไม่เอา อืมเอาปาระเบิดชิบหายแล้ว จังหวะปาระเบิด <laughs> ทำไมเลือกจังหวะเป๊ะจังวะเป๊ะอันนี้ผมอันนี้ผมประชดนะเขาวิ่งมาที่จริงน่าจะยืนบวกนะครับไม่น่าจะปา ไปดูเพื่อนเนี่ยไอ้น้องฟุก เอาเว้ย ผมช่วยอะไรไม่ได้วะเฮ้ย ผมก็วิ่งไปตายยิงมาผมลองเล่นสั้นเนี่ย น้องเขาเล่นเอาเสียง เสียงน้องเด็กบ้านเขาเนี่ย ป่าไม่ถึง โอ้ป่าไม่ถึง โอ้ยเกือบเกือบเกือบโดนละ โอ้หน้าหลุดไปเลยเว้ย เช็ดเคเอาเรื่องว่ะ เพิ่งวิ่งถอยออกมาผมระวังหลังดีกว่าเผื่อไม่มีตัววิ่งมานะฮะ จะได้ดักทัน ชักปืนไว้ดีกว่า โอ้ยเหนื่อย คิดอะไรไม่ทันเลยแล้วผมกับไอ้หญิงสองคน โอ้โหตายไปแล้วนะฮะเหลือผมคนเดียวแล้วหน้ากากไม่มีด้วย อือหือแยกคู่ผมไม่สู้นะครับ อ่าไม่ไหวจริงๆนะครับ <coughs> อ่ะสลับทีมแล้วกัน โอ้ผมว่าผมช่วยไม่ได้ว่ะผมผมแม่งก็เหนื่อยมากด้วย อ่ะสลับทีมแล้วกันนะครับโอเค อ่ะโอเคครับผมมันตาที่สองเลยตาที่แล้วผมแพ้ผมเหนื่อย ช่วยไม่ได้ว่ะ <laughs> โอเคครับผมมาอยู่กับตาที่สองเรานั่นเองอ้าวแล้วน้องเขาฆ่าตัวตายทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องฆ่าตัวตายทำไม ชิบหาย กินข้าวแป๊บ
น้องๆปิดไมค์หน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่
น้องเขาไปกินข้าวเลยข้าวตัวตายยัดเข้ เอ้า โอ้โห กำลังจะปาระเบิดขึ้นไปเลย มันมาก่อนนะฮะ
พี่ใช่เควีแชทเปล่า
ใครครับ
พี่อะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่คุ้นเลยอะ
ไม่ใช่
ผมว่าใช่
ทำไมล่ะ ไม่ใช่ครับคนละคนครับ เอ้ยมีคน เฮ้ยอุ้ย เอาโถเอ้ยกำลังปาปาระเบิดไม่ไกลนะเมื่อกี้ถ้าปาระเบิดถึงนี่น่าจะได้ แพ้ยับเลยอะตาเนี้ยบอกเลย ยับเยิน เอาผมเล่นเดโมนิกเดียวเล่นปืนขี้โกงเดียว เอ้าโถเอ้ย น้องเขานงใส่จำเสียงผมได้นะฮะ หรือเปล่านะเห็นบอกเขาบอกว่าผมเป็น เค ดี แซด โอเค เอา ขอให้ได้ขอให้โดน ขอคืนหน่อยเหนื่อยแล้วเนี่ย มาฮะมาฮะ วิ่งยาวเปล่า อือหือไม่ตายนะฮะ เฮ้ย มันวิ่งลง
ร้องไห้
แทนแทนหรือเปล่า อยู่ปะเนี่ย แทนแทนแทน ในเอในเอ โอเค <coughs> ได้หนึ่งวินก็ดีใจแล้วผมเหนื่อยด้วย ไอ้หญิงก็คงรู้นะฮะ <laughs> คือเลย มาผมลองวิ่งยาวเดี๋ยวมีไหม โอ้ตายตายยิงไม่โดนอีก อ่ะเจ็บแล้วแหละผมก็เจ็บเหมือนกัน สู้ไม่ได้ผมเหนื่อยด้วย พูดว่าเหนื่อยด้วยกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย อะไรวะเสียงอะไรวะ มาฮือๆอะไรไม่รู้
เสียงแสง
โอ้ยเหนื่อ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 ย
บนพี่
มา เฮ้ยเกือบตายเกือบแตกผมมาเกือบแตก มีการปาระเบิดกลับไปปาระเบิดด้วยเฮ็ดแค่เอาเรื่องว่ะ โอ้โห ดูสองทางไม่ได้นะครับ เหนื่อยใจเลย ผมช่วยได้แค่นี้ครับ <laughs> มีบั๊ก ผมเหนื่อยแล้วผมมีวิธีหนึ่งวิธีการแบบวิ่งไปตายเหมือนที่แหละตาที่ตาแรกอะ โอ้ มันมีการเสี่ยงว่าถ้าเรายิงได้แล้วก็มีโอกาสชนะนะฮะถ้ายิงไม่ได้ก็ อย่างนั้นแหละฮะตามผลที่ออกไปเมื่อกี้ เหนื่อยไปเล่นอักเดี๋ยวเล่นอักไม่ไหวเล่นนี้เดี๋ยว เอาเอาเรื่องเว้ย
สามแยก
มีน้องคนหนึ่งนิ่งนะครับ
โอ้ยตัวไม่เล่นเนาะ
เพราะว่าน้องเขาไปกินข้าว นั่นเอง เอาเรียบร้อยเลย สี่หนึ่งนะฮะ เย็ดเข้ เอาเหลืองเอาเหลือง จะช่วยได้ ช่วยได้ก็ช่วยได้แค่นี้ ไอ้เหี้ยพูดกี่ทีแล้ววะเนี่ย <laughs> นับให้หน่อยนะใครที่นั่งดูผมอยู่ เอาโอ้โหสายวาร์ปได้น้องคนนี้ก็วาร์ปนะอีกน้องคนหนึ่งก็ไม่อยู่ จบแล้วแท่นก็มีใครคุม
โอ้บนพี่ ระวังมีบักเลยพี่
โอ้เหลือคนเดียวเว้ยทีมนู้นเหลือคนเดียว ผมกูเอ้าตายไหนวะตายหน้าเอ เด็ดแค่ ใช่หรือเปล่าตายยาวนะ ตายไหนวะน้องเขาก็ไม่บอกผมแล้วเนี่ย โอเคนะฮะนายหนึ่งสองวินก็ดีใจแล้ว ชิบหายแล้วไง
All right, let's move out.
ถ้า win นี้ได้ผมเล่นเคมอเนี่ยผมเกรียนเลย <laughs> มันเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงไมค์ใครครับที่เปิดข่าวอยู่ เสียงไมค์มันดังอ่ะเอ้าดันทำไมอย่างเงี้ย
เอ
เอาอย่างนี้เนาะ
Bomb has been planted.
น้องเขาร้องเพลงชิบหายแล้ว น้องไม่เพิ่งร้องเพลง
Headshot.
หมดแล้วนะฮะ โอเค เอา
Bomb defused.
โอเคนะครับได้สามวินแล้วผมเล่นเคมอแล้วกันขี้ <laughs> ขี้โกงเลย
Mission success.
ไม่ขี้โกงนะเพราะห้องผม ก็ไม่ได้ตั้งแบบโนอะไรแต่คือเล่นดักไว้นะฮะเอาไว้
Okay, let's go.
เขาว่าหันหน้าแดงให้ไปหาปุ๊บแล้วก็วิ่งมาน่าจะโดนใช่ไหมปรุ้มไหม ไม่รู้นะ โอ้
สะพาน
สะพาน แล้วก็หันหน้าแดงปุ๊บมาอย่างเงี้ย
Helmet protection.
โอ้โห ผมเล่นเคมอนี่ เอาชิบหายละข้างล่าง ผมดักเลยแล้วกัน เหลือตัวเดียวนะครับ ถ้าตัวนู้นอะไป A น่าจะโดนเคมอแต่ถ้ามานี่น่าจะโดนผมดักหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ นั่นไง
Double kill.
<laughs> โอเคครับผม ได้ไปสี่สี่แล้ว
Okay, let's go.
อ่าผมจะลองดักตรงนี้ดูนะครับ มา ดักตรงนี้ดู โอเคไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า ผมปังมั่วนะเขาบอกว่าหันหน้าแดงไปหา เอ้าน้อง
แท่นเอ
ชิบ
ยาวพี่สองแยก
ท่านเอ
ห้องเอพี่ตัวนึง
ผมปล่อยเฮ้ยเอ้าโถเอ้ยสามแยกไอ้เหี้ย จบเลยโอเคครับ ผม
Red team win.
ก็จบไปที่เรียบร้อยอ่ะแพ้สองตารวดเลย อ่าเหนื่อยน้องคนไหนนะที่ไปกินข้าวน้องฟุกเหรอ อ๋อปล่อยป่า อืมปล่อยป่าเลยนะ โอเคไม่เป็นไรแพ้ทั้งสองตาเนี่ยเป็นไง โอ้ ช่วยไม่ได้พี่มาช่วยแคนนั่นแหละน้องรู้แล้วแหละคงคงน้องรู้แล้วมั้งใช่ไหม
ครับครับผมรู้แล้ว
รู้ตั้งแต่แรกว่าพี่
หรอรู้แต่แรกเหรอใช่เหรอ
แต่รู้ตั้งแต่เสียง
ใช่
พี่หญิงแล้วแหละ
เฮ้ย ไอหญิงหญิงลองพูดดิ
เสียงพี่หญิงเลยโอ้โห
จบแล้ว
แต่งตัวเป็นเสียงพี่หญิง
ไอหญิงไอหญิงมันเป็นเกย์เป็นแปลงเพศ โอเคโหพี่อุตส่าห์แบบพี่ว่าแล้วพวกน้องต้องรู้อยู่แล้วเห็นเงียบๆกัน อ่ะฮัลโหล
ผมดูคลิปผมดูคลิปพี่ตลอด
<coughs> อ๋อดูคลิปพี่ตลอดเลยเหรอใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้เราคลิปล่าสุดอะไรอะถ้าว่ารู้ตลอดแล้วคลิปล่าสุดอะไร
แต่จำไม่ได้อ่ะ
นั่นไงเห็นไหมโกโกหกพี่ว่ะ <laughs> มันไม่ใช่แล้ว
แต่แต่แต่ผม
เดี๋ยวเปิดแป๊บพี่เปิดแป๊บ
เปิดแป๊บมันไม่ใช่แล้วอ่า
แคนมอนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่คลิปล่าสุดพี่ก็ไม่ใช่แล้วโห โกหกพี่แล้วเนี่ย <coughs> น้องน้องอายุกันเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
ผมสิบครับผมสิบ
สิบสองครับ
สิบสองเหรอมีมีอายุเท่าไหร่นะมีสิบสองสิบขวบเหรอ
ครับผมสิบ
อ๋อสิบขวบ แล้วอายุเยอะสุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
มีใครได้ยินเออ
อายุ
ห้าสิบสองอ่ะ เยอะสุดน่าสิบสอง
อ๋ออ๋อคือแค่นี้เยอะเยอะสุดสิบสองใช่ไหม
น่าจะมีมีมีพี่แบงค์ด้วยแต่ไม่รู้อายุเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ อืมโอเคเดี๋ยวให้พี่ออกแคนนะพี่มาช่วยวอลแคนได้แค่นี้แหละพี่ยิงไม่ได้เลยแล้ว
ครับ
โอเคครับผมขอ
พี่ชื่อเก่งเหรอ
ฮะ
บ๊ายบายพี่เก่ง
ครับผม
เออพี่เกม
อยู่ไหน
สวัสดีครับ อ่า โหอันนี้อันนี้ เอฟ ซี หนูอันตรายเหรอเนี่ย ครับถึงกับเปลี่ยนชื่อเหมือนมันเลย อ๋อ
นี่ไงเนี่ยพี่หนูอันตรายกำลัง ถ่ายทอดสด
อืมอ๋อ
อันเนี้ยผมเล่นไม่ได้ผมเล่นได้ผมเล่นมานานแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
มันเป็นไรไม่รู้ ก็เลยเล่นไม่ได้
อืม พวกน้องเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนกันครับ
เพื่อน
เพื่อนกันหมดเลย อ๋ออยู่บ้านใกล้กันว่างั้น
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อรู้จักกันในเกมเหรอ
จังหวัดกันเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยถ้าผมเล่น
แต่โรงเรียนเดียวกัน
ใส่ชุดไปแข่งหมดละ
อ๋อ เยส
นี่ผมเปิดเจอแล้ว
น่ะไอเนี่ย
เนี่ยดูคลิปล่าสุด
กับพี่
ตัดเนี่ย
เนี่ยผมอยากเตะหน้ามันมากเลย
เนี่ยพี่เล่นเกมเกมอะไรเนี่ยเกมโจมเนี่ย
อ๋อเกมโจร <laughs> เอามา stream โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวพี่พี่แป๊บนึงพี่
ไปละ
อ่าครับ
พี่แป๊บนึงขอเพิ่มเพื่อนพี่ก่อนดิ
ครับ เพิ่มเพื่อนอะไรไม่ใช่ตัวพี่ตัวเนี้ย เออมันเป็นตัวของเขาพี่ยืมเขามาเล่น เออ
เอ ซี แซ
โอเคพี่ไปแล้วนะ
อ่าพี่ไปแล้วนะครับ อ่าโชคดีนะครับเดี๋ยวพี่ออกแคนนะครับ
พี่หญิงเสียงอ่อย
เดี๋ยวเขาเฮ้ยเขาบอกว่ายิงแทงอ่อยว่ะยิงยิงลอง
นี่มาเท่าไหร่อะครับ
อ่ะ
โอ้ยง่วงง่วงง่วง
อ่ายิงมันง่วงละโอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมฝันดีนะครับฝันดีด้วย <laughs> โอเคไปละ
ฝันดี
ยังไม่นอนครับยังไม่นอนยังไม่นอนครับ
โอเคไม่นอนโอเคครับผมโชคดีฮะ morning morning